สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ วันนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดต โครงการวิจัยไคร้น้ำของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายกันต่อนะฮะ หลังจากที่ วันที่24ที่ผ่านมานี่นะฮะเราก็ได้ไปจัดกิจกรรม แสดงโชว์ผลงานเป็นจัดบูธโชว์ผลงาน ร่วมกับโรงเรียนแม่ใจวิทยาคมครับ ซึ่ง โรงเรียนแม่ใจวิทยาคมเปิ่นก็ได้ ทำการจัดแสดงผลงานเพื่อ เข้าประเมินสถานศึกษานะฮะประจำปี 2564 นะครับ ก็ในระดับพื้นฐานครับ แล้วก็เขตห้ามล่า เขาก็ได้มีโอกาสเอา โครงการปลูกผักแลกป่าซึ่งก็เป็นกอไข่กับก้ามขามก้ายางเหียงไปโชว์นะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็ มาสานต่อในเรื่องของ โครงการ วิจัยไคร้น้ำกันต่อครับวันนี้ ภาพที่ท่านผู้ชมได้เห็นตะกี้นี่คือเป็นกอไข่ที่ผมได้ คั่วไข่คือเป็นกอย่อยๆมีกอใหญ่พ่องน้อยพ่องนะฮะ แล้วก็นำเอามาอนุบาลลงในบ่อน้ำที่อยู่ในเขตห้ามล่านี่ก่อนนะฮะซึ่งจะเป็น สิ่งที่การันตีว่าอันกอไข่ของเขาปลอดภัยแล้วนะฮะหลังจากที่มันได้ลงไปแช่น้ำก็โอกาสรอดก็ 100% นะครับผม ก็ก่อยๆซอยมาทีละน้อยครับแล้วแต่ว่าก็ได้การ ช่วยเหลือจากไอ้ชาตินะครับบ้านสันสลีก็เป็นเจ้าของ ควายเผือกนะฮะเป็น เจ้าของควายเผือกเปิ่นเอารถอีแตนมาช่วยผมขนนะฮะแต่ว่าเป็นวันติดตัวแล้วก็ เปิ่นก็ได้มาช่วยขนให้ผมทั้ง3รอบนะฮะก็เอามาอนุบาลใน บ่อน้ำนี่ไว้ก่อนนะฮะก็ต้องขอขอบคุณไอ้ชาติบ้านสันสลีมาณที่นี้ตัวครับส่วนโครงการอัน น้องดินน้องฟ้าก็ ผู้สนับสนุนก็คือปีบุ๋มนะฮะปีจตุพรปัญจขันธ์ก็ยังสนับสนุนการนมในการเลี้ยงดูใน เดือนนี้แหม 1,000 บาทฮะก็ต้องขอขอบคุณปีบุ๋มปีจตุพรตัวครับผม และวันนี้ครับวันจันทร์นี่เจ้าหน้าที่เป็น ได้มาทำการ ตามปกติครับแล้วก็วันนี้น้องบัดน้องเคนก็มาช่วยกัน คั่วไข่ก่อที่เหลือนะฮะซึ่งตอนนี้ก่อที่มันเหลืออยู่ก็เป็นก่อที่กองอยู่ฝั่งนู้นแถมหนึ่งกองนะฮะมีหลายก่ออยู่ นะ แล้วก็กองนี้ ก็เป็น แหมหนึ่ง กองนะฮะตีครัวออกมาได้หลายอันแล้วครับนี่ครับลักษณะของการคั่วไข่ก็ จะเป็นการ ฟันเอาหากเอาดินตีมันยาวๆออกไปให้เหลือเป็นก่อๆไว้เพื่อขนง่ายๆนะฮะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องบัตรกับน้องเคนด้วยนะครับผม เดี๋ยวเขาจะลำเลียง ก่อไข่ตีครัวไว้ เอาไปอนุบาลในน้ำแล้วก็เพื่อที่จะ เตรียมเอาไปฟื้นฟูปลูกคืนให้กับหนองเล็งทรายในอนาคตโครงการนี้ คงจะมีค่าใช้จ่ายแหมเยอะเลยทีเดียวครับผมก็แต่จะได้หมู่เฮาทีมงานเคทำลาแล้วก็กลุ่มจิตอาสา ก็จะพยายามทำให้เต็มที่นะฮะเพื่อพี่น้องจำเพื่อแม่ใจของเขานะฮะเพื่อหนองเล็งทรายของเขาครับ อ๋อได้ประมาณกี่ก่อแล้วครับเคน
ให้เป็น10แล้วครับ
10แล้วเนาะอ๋อ อยากอะไรหลักอยากอะไรนี่ อยากก็
ก็ยากอยู่ครับ
อยากอยู่เนาะ นี่ครับตะกี้นี่เป็น
แต่กับเกิดกำลังครับ
แต่เมื่อกี้นี่ก่อใหญ่นี่คว้าออกมาได้นี่ครับหมอกป้อขนง่ายน้อยนะครับ นี่ฮะ ก่องานรักของเขตถ้ำลาแล้วครับคือการอนุรักษ์ฟื้นฟูเดี๋ยวแหมน้อยนี่พอ ขุดลอกหนองเซ็ตนะครับก่อไข่มูนี่นะครับก็จะเป็นอัน เรียกว่าวัตถุดิบในการ ต่อยอดโครงการต่างๆนะฮะฟื้นฟูก็อย่าลืมคอยให้กำลังใจในการทำงานของเขตถ้ำล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายของ G-Folk แล้วก็ของเจ้าบ้านจิตอาสาทุกๆคนด้วยที่เข้ามาร่วม การทำการฟื้นฟูโครงการนี้นะฮะเดี๋ยวแหมน้อยคงจะมีคนเข้ามาร่วม ช่วยเหลือแหมนักอยู่นะครับ ก็มาดูครับว่า ทิศทางของโครงการนี้จะเป็นจะได้ต่อนะตอนนี้เรา ต้องเร่งอนุบาลก่อค่ายให้เร็วที่สุดก่อนนะครับ มาอัปเดตกันตอนนี้ครับ เนี่ยตอนนี้ก็ได้เยอะแล้วฮะ ประมาณ 70-80% แล้วฮะเดี๋ยวแหม กึ่งตอนวันนี้ก็น่าจะ ฟังนี่ก็น่าจะเรียบร้อยนะฮะ เนี่ยก่อมันใหญ่อยู่นะฮะ โอเคครับผมถ้าจะได้ก็อย่าลืมคอยติดตามกันต่อครับแล้วก็เดี๋ยว ช่วงบ่ายวันนี้ผม จะไปช่วยโรงเรียนมวปลูกต้นไข่นะฮะที่ วันที่24ที่เขาไปร่วมกิจกรรม เขตทำลายสัตว์ป่าหนองเล็งทรายกับผมกับหมู่แม่ก็ได้เอาก่อไข่ตีไปโชว์จำนวน10ก่อครับเอาไป มอบให้กับโรงเรียนมวเพื่อ ลองนำไปปลูกในโครงการโคกหนองนาแล้วก็จะลองดูว่ามันจะมีการฟื้นฟูบำบัดน้ำเสียในระบบน้ำที่โคกหนองนาเปิ้นทำอยู่เนี่ยอาจจะมีคุณภาพน้ำยัง บ่ค่อยสะอาดเท่าใดนะเราก็เลยจะลองใจ ต้นไข่ลงไปปลูกเพื่อ บำบัดน้ำ แล้วก็เรามาติดตามดูครับว่ามันจะสามารถทำให้น้ำสะอาดขึ้นได้ก่อนะฮะก็เดี๋ยวช่วงบ่ายถ้ามีโอกาสจะได้ผมอาจจะเก็บภาพบรรยากาศการเอาก่อไข่10ก่อตีหมอกพื้นโรงเรียนแม่ใจลงไปปลูกพร้อมกับน้องนักเรียน ก็อย่าลืมคอยติดตามกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ